อธิบายปีศาจจาก Pressure ทั้งหมด part ที่ 57 HQ HQ ไม่ใช่ปีศาจกลับกันเขาเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำแต่เขาก็สามารถเป็นตัวตัดสินชะตากรรมชีวิตของคุณได้ ในเกมพวกเขาจะทำหน้าที่เป็นคนคอยให้คำแนะนำหรือชี้แจงสถานการณ์ต่างๆที่ผู้เล่นกำลังจะเจอหรือต้องทำใน Black Site รวมถึงทั้งใน Graveyard Hunt และ Heartburn ด้วย ตามเนื้อเรื่อง HQ จะเป็นคนที่คอยดูแลกลุ่มนักโทษ rank Expendable และ rank กลาง โดยการสื่อสารไปหาผู้เล่นผ่านทางวิทยุพกพาหรือระบบ PA และบอกสิ่งที่ต้องทำคร่าวๆตอนเจอกับ Searchlight ทั้งสองแห่ง Firewall และ Abomination เขามักจะประกาศที่ลานจอดเรือดำน้ำอยู่บ่อยครั้ง ส่วนใหญ่จะเตือนเหล่า Expendable เกี่ยวกับสถานะที่เป็นอยู่และจะมีบทลงโทษถ้าไม่ปฏิบัติตาม HQ นี่แหละเป็นคนที่คอยกดระเบิดอุปกรณ์ดำน้ำเหล่า Expendable เมื่อพวกเขาขัดขืนต่อคำสั่ง ในบางครั้ง Painter หรือ Infestation ก็จะเลียนแบบเป็นเสียงของ HQ นิสัยของ HQ ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดแต่เขาเป็นคนที่ใจเย็นและไม่มีความเยื่อใยกับผู้เล่น ถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครในวัยหนุ่ม 2544 เขาก็เป็นเหมือนกับผู้คุมเรืองฤทธิ์นั่นแหละ Fun fact ในระหว่างเกมก็จะสามารถได้ยินเสียงของ HQ เป็นพื้นหลังที่เหมือนกำลังไกด์ Expendable อีกกลุ่มอยู่ แต่ในบางครั้งก็จะมีการกล่าวถึงเหล่าทหาร Guardsman ด้วย แล้วก็อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมหรอกแต่ว่าผู้ที่ให้เสียงพากย์เป็น HQ เนี่ยได้มีการเปลี่ยนนักพากย์กันเกิดขึ้น เพราะว่านักพากย์คนก่อนเหมือนทำงานล่าช้าพากย์เสียงไม่ได้เรื่องมีดราม่าและสื่อสารได้ไม่ค่อยดี คุณซิลก็เลยได้ไล่ออกและได้มีนักพากย์คนใหม่มาให้เสียง HQ แทน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกท่านอาจจะสังเกตว่าเสียง HQ ดูเปลี่ยนไปกดติดตามสำหรับ part ที่ 58